รีวิวติดฟิล์มบ้านที่ต่อเติมเป็นสำนักงานด้วยฟิล์มปรอทรุ่น CZ ZS70 GO สีทอง วันนี้มีลูกค้าติดต่อเข้ามาหาเราผ่านทาง Google ได้ให้เราเข้าไปวัดพื้นที่และแนะนำฟิล์มกรองแสงรุ่นต่างๆ โดยโจทย์ที่ลูกค้าต้องการก็คือต้องการติดฟิล์มสำนักงานที่เพิ่ง renovate ใหม่ โดยสำนักงานนี้มีลักษณะเป็นสีน้ำเงิน สีทอง และทางลูกค้าต้องการติดฟิล์มที่กันความร้อนได้ดีมาก เพราะว่าตัวหน้าของสำนักงานอยู่ทางทิศตะวันตก ดังนั้นช่วงบ่ายๆบอกได้เลยว่าร้อนมากๆ รวมถึงลูกค้าอยากได้ฟิล์มที่มีสีสันโดดเด่น เพราะว่ามีเรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยเข้ามาด้วย ทางช่างของเราจึงได้แนะนำฟิล์มให้ลูกค้าเลือก 2 รุ่นด้วยกันก็คือรุ่น CZ ZS70 GO ซึ่งมีลักษณะเป็นสีทองและ CZ ZS70 RK มีลักษณะเป็นสีทองแดง โดยวันนี้ลูกค้าได้เลือกฟิล์มรุ่น CZ ZS70 GO เนื่องจากสีจะเข้ากับตัวสำนักงานมากกว่า คือสีทองนั่นเอง และเมื่อดูที่ค่ากันความร้อนตัวสีทองนี้จะมีค่ากันความร้อนโดยรวมที่สูงกว่า CZ ZS70 RK สีทองแดง เพื่อให้แน่ใจในค่ากันความร้อนโดยรวมของฟิล์มปรอทรุ่นนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมีเคสทดสอบฟิล์มระหว่างฟิล์มดำธรรมดากับฟิล์มปรอทรุ่น CZ ZS70 GO มาให้ดูกันเดี๋ยวตามมาชมกันที่บริษัทไทย CZ ฟิล์มได้เลยครับตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ที่บริษัทไทย CZ ฟิล์มเพื่อที่จะมาทดสอบฟิล์ม 2 ตัวด้วยกันนั่นก็คือฟิล์ม CZ ZS70 GO ของทางบริษัทไทย CZ ฟิล์มกับฟิล์มดำ 80% ธรรมดานะครับ โดยที่เดี๋ยวเราจะใส่ฟิล์ม CZ ZS70 GO ไว้ที่ซ้ายมือนะครับ แล้วก็จะใส่ฟิล์มดำ 80 ธรรมดานะครับ ไว้ที่ด้านขวามือ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าฟิล์มตัวไหนจะมีค่ากันความร้อนที่ดีกว่ากันนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิของห้องอยู่ที่ประมาณ 24 องศาด้วยกันทั้งคู่นะครับ แล้วเราจะเริ่มทำการทดสอบโดยที่จะกดปุ่มให้ความร้อนพ่นจากด้านบนลงสู่ด้านล่างนะครับ ไปกันเลยครับ จบกันไปสำหรับผลทดสอบนะครับ ก็สังเกตได้ว่านะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ฟิล์ม CZ ZS70 GO ที่เป็นฟิล์มปรอทนะครับ ก็จะกันความร้อนได้ดีกว่า ก็คืออุณหภูมิของห้องขึ้นมาเป็น 27 องศา แล้วก็อุณหภูมิสูงขึ้นที่ 3 องศานะครับ ส่วนฟิล์มดำธรรมดานะครับ ที่ยังไม่ใช่เซรามิกเนี่ย อุณหภูมิของห้องสูงขึ้นมาถึง 34.7 องศาเลยทีเดียว แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยสูงขึ้นมาจากเดิมถึงเกือบ 11 องศาเลยนะครับ จบกันไปสำหรับผลทดสอบนะครับ สรุปได้ว่าฟิล์มปรอทนะครับ ก็จะมีค่ากันความร้อนที่สูงกว่าฟิล์มดำนั่นเองครับ ขอบคุณครับ ก็จบกันไปสำหรับผลการทดสอบฟิล์ม ระหว่างฟิล์มดำเข้ม 81% กับฟิล์มปรอทรุ่น CZ ZS70 GO สีทอง ก็จะเห็นได้ว่าฟิล์มปรอททั้งที่มีค่าแสงส่องผ่านที่มากกว่า แต่กลับมีค่ากันความร้อนที่สูงกว่าฟิล์มดำอย่างเห็นได้ชัด ต่อมาเราจะมาสรุปข้อดีข้อเสียของฟิล์มปรอทรุ่น CZ ZS70 GO นะครับ ข้อ 1 เลยได้ค่ากันความร้อนที่สูงมาก ข้อ 2 ราคาเมื่อเทียบกับฟิล์มเซรามิกแล้ว ฟิล์มปรอทก็จะถือว่าถูกกว่าอย่างมากนะครับ ข้อ 3 เลยช่วยในเรื่องของงานดีไซน์นะครับ เพราะว่าสีสันจะสวยงาม หรือว่าพวกงานของ interior นะครับ ก็จะชอบฟิล์มตัวนี้มากเลย ส่วนข้อเสียนะครับ เรื่องของการสะท้อนแสงนั่นเองนะครับ ก็อาจจะทำให้แสบตากับผู้พักอาศัยข้างๆได้นะครับ เราก็ต้องคำนึงถึงส่วนนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายก็ต้องมาดูที่ราคาฟิล์มปรอท CZ ZS70 GO เราก็ขายฟิล์มตัวนี้นะครับ ฟุตละ 65 บาทต่อตารางฟุตสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจฟิล์มปรอทก็สามารถเข้ามาเลือกดูได้นะครับ เพราะว่า CZ ZS ก็จะมีสีฟิล์มให้เลือกนะครับ มีหลากหลายเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมาปรึกษากับทางช่างได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0834146461 หรือ Line @czfilm ได้เลยครับ